อย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาดพร้อมเครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียง 421 สถานีทั่วประเทศขอนำท่านเข้าสู่รายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพดำเนินรายการโดยคณะทำงานภาคประชาชนกองพัฒนาศักยภาพผู้บริโภคสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข ผู้บริโภคปลอดภัยผู้ประกอบการก้าวไกลระบบคุ้มครองสุขภาพไทยยั่งยืน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันนกดานิตาเทียบโพนักวิชาการเผยแพร่ชำนาญการ ขอนำท่านเข้าสู่รายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ วันนี้ออกอากาศเป็นตอนที่ 39 ตรงกับวันพุธที่ 29 กันยายน 2564 พบกันในตอนงานวิจัยไทยสู้ภัยโควิด ติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ สัปดาห์ที่แล้วมีคำถามให้คุณผู้ฟังทางบ้านได้ร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัล วันนี้นกจะมาเฉลยคำตอบกันนะคะ กับคำถามที่ถามว่าสำหรับข้อห้ามใช้ของคอนแทคเลนส์มีอะไรบ้าง คำตอบก็คือ ห้ามใช้เกินระยะเวลาที่กำหนด ห้ามใส่นอนและว่ายน้ำเพราะอาจทำให้ติดเชื้อค่ะ ตอบถูกกันบ้างไหมคะ ท่านใดตอบถูกเตรียมลุ้นรอรับรางวัลจากอย.ได้เลยค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ขอเน้นย้ำประชาชนไม่ประมาท ปฏิบัติตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ด้วยข้อปฏิบัติ 9 ข้อง่ายๆ เพื่อช่วยกันลดความเสี่ยงของการติดเชื้อโควิด -19 1. ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า 2. ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่และน้ำ หรือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ 3. อาบน้ำทันทีเมื่อกลับถึงบ้าน 4. เว้นระยะห่างจากผู้อื่น 1-2 เมตร 5. หลีกเลี่ยงสถานที่แออัด 6. ไม่อยู่ใกล้ผู้ป่วยไอ จาม 7. รับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ 8. หมั่นทำความสะอาดพื้นผิววัสดุที่มีการสัมผัสบ่อย และ 9. ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เพียงเท่านี้ก็สามารถป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ได้ และที่สำคัญควรหมั่นสังเกตตนเอง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย และอย่าลืมสแกนไทยชนะทุกครั้งที่ใช้บริการสถานที่สาธารณะต่างๆ ขอให้ทุกคนปลอดภัยด้วยความห่วงใยจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยและทั่วโลกที่ยังคงมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่สำคัญในการรับมือไม่ใช่เพียงแต่การบริหารจัดการที่ดีเท่านั้น แต่การนำองค์ความรู้ด้านงานวิจัยและนวัตกรรม หรือผลงานที่สำเร็จมาใช้งานได้จริง ทั้งด้านเทคโนโลยี ด้านนวัตกรรม หรือแม้แต่ด้านการแพทย์ สถานที่รองรับการรักษาและการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เราจะก้าวผ่านโควิด -19 ไปได้อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ทางรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพ ได้รับเกียรติจากดร.นำชัย ชีววิวัฒน์ ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์สื่อและผลิตภัณฑ์ สวทช บรรณาธิการอำนวยการนิตยสารสารวิทย์ โดยจะมีประเด็นพูดคุยกันในหัวข้อ งานวิจัยไทยสู้ภัยโควิด ขอต้อนรับดร.นำชัย ชีววิวัฒน์ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์คะ ก่อนอื่นอยากให้อาจารย์แนะนำบทบาทหน้าที่ของ สวทช และชื่อเต็มว่าอะไรคะ
สวทช.เป็นหน่วยงานวิจัยแห่งชาตินะครับชื่อเต็มยาวทีเดียวครับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับก็เลยเรียกย่อๆกันว่าสวทช.เราเป็นหน่วยงานซึ่ง
ค่ะอาจารย์
อยู่ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับโดยเราทำงานเนี่ยผ่านการวิจัยของศูนย์แห่งชาติ5ศูนย์นะครับ Biotech NECTech MTech Nanotech แล้วก็ NTech นะครับซึ่งแต่ละศูนย์ก็จะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางไปอย่างเช่น Biotech เนี่ยก็จะเชี่ยวชาญด้านพันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ NECTech ก็ด้านอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ MTech ด้านวัสดุศาสตร์นะครับ Nanotech ก็ด้านนาโนเทคโนโลยีแล้วก็ใหม่ล่าสุดเพิ่งตั้งในปีที่ผ่านมาคือ NTech นะครับก็ด้านพลังงานนะครับเรามีงานวิจัยสารพัดเลยครับฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ย ของงานวิจัยของเราเนี่ยก็จะมาเกี่ยวข้องกับโรคโควิด -19 ด้วยนะครับซึ่ง หลายชิ้นก็อาจจะผ่านตาท่านผู้ฟังไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้อธิบายขยายความอันที่เป็นเรื่องของชุดตรวจวัคซีนแล้วก็ยาให้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นก็ถามอาจารย์ต่อเนื่องเลยนะคะว่าปัจจุบันทาง สวทช มีงานการพัฒนางานวิจัยด้านยาและวัคซีนที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิด -19 อะไรอยู่บ้างคะ
อย่างนี้ครับต้องปูพื้นกันนิดนึงว่าเราอยู่ในยุคสมัยที่ พิเศษมากนะครับคือโรคระบาดใหญ่ขนาดที่เราเจออยู่ปัจจุบันเนี่ยโควิด -19 เนี่ยมันเป็นโรคซึ่ง100 ปีจะมีสักหนหนึ่งนะครับจริงๆเรามีโรคระบาดซึ่งทำให้เราแตกตื่นอยู่เป็นระยะระยะนะครับไข้หวัดหมูไข้หวัดนกนะครับไข้หวัดเอเชียต่างๆนานานะครับแต่ว่าอันที่สามารถระบาดไปทั่วโลกจริงๆเนี่ยอย่างเช่นโควิด -19 เนี่ยครั้งหลังสุดที่เราเห็นปรากฏการณ์แบบนี้คือ100 ปีที่แล้วนะครับคือไข้หวัดใหญ่สเปนนะครับทีนี้ ไอตัว เทคโนโลยีใน100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ100 ปีที่แล้วตอนที่ไข้หวัดใหญ่สเปนระบาดเนี่ยวิธีการรับมือเนี่ยเป็นวิธีการทางสังคมทั้งหมดนะครับก็เป็นวิธีการที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับอย่างเช่นการล้างมือบ่อยๆนะครับการสวมหน้ากากการเว้นระยะห่างนะครับพวกนี้เป็นวิธีการซึ่งเมื่อ100 ปีที่แล้วก็ใช้นะครับแต่ว่าเขาไม่มีตัวช่วยอื่นเลยนะครับสมัยนั้นเนี่ยยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้นเหตุคือไวรัสนะครับคนยังไม่รู้จักไวรัสเลยนะครับ100 ปีที่แล้วแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีตัวช่วย3ตัวซึ่งเกิดจากความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นมานะครับในกรณีของโควิดเนี่ยตัวช่วยแรกคือมีการทำชุดตรวจนะครับซึ่งมีสารพัดแบบนะครับมีการทำวัคซีนเพื่อป้องกันโรคนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยการทำยานะครับซึ่งจะใช้รักษาเวลาติดโรคขึ้นมาแล้วเนี่ยติดเชื้อนะครับป่วยมาแล้วเนี่ยก็ต้องมียาช่วยนะครับของสวทชเนี่ย เรามีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องทั้ง3อย่างนะครับทั้งชุดตรวจทั้งวัคซีนแล้วก็ยาครับ
ค่ะ อาจารย์คะอย่างนั้นให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงการพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 แบบพ่นจมูกและวัคซีนนี้ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดผลข้างเคียงสู้เชื้อกลายพันธุ์ได้หรือไม่คะอาจารย์
ก่อนจะไปวัคซีนเนี่ยผมว่าเราไปเป็นลำดับแล้วกันนะครับมาที่ชุดตรวจก่อน การจะสู้รบปรบมือกับมันเนี่ยถ้าเราตรวจเจอว่ามีใครติดเชื้อเราสามารถใช้วิธีแยกนะครับไม่ว่าจะเป็นแยกอยู่ที่บ้านตัวเองหรือว่าแยกอยู่ในโรงพยาบาลสนามหรือสถานที่อะไรก็แล้วแต่ที่จัดนะครับทีนี้การตรวจเนี่ยชุดตรวจมันมีหลายแบบมากเลยนะครับ เรามีชุดตรวจถึง3แบบด้วยกันใช้เทคนิคต่างๆกันนะครับชุดตรวจชุดแรกเนี่ยชื่อเรียกง่ายๆว่าเป็นชุดตรวจแบบ LAMP นะครับ LAMP เป็นชื่อเทคนิคนะครับเวลาเราพูดถึง LAMP เนี่ยเราเหมือนเราพูดถึง PCR มันคือเทคนิคการเพิ่มปริมาณ
ค่ะ
DNA ฉะนั้นเทคนิคเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่คู่ขนานกับ PCR นะครับฉะนั้นข้อดีของมันก็คือว่าเราทำขึ้นมาแล้วเนี่ย มันสามารถใช้ทดแทน PCR ได้ในกรณีซึ่งมีการระบาดเยอะแล้ว บังเอิญว่าเราขาดแคลนเราสามารถใช้ชุดตรวจแลมเนี่ยตรวจสอบได้นะครับชุดตรวจแลมตอนนี้เนี่ยผ่านอย.เรียบร้อยนะครับอนุมัติเรียบร้อยแล้วแต่ว่าชุดตรวจเนี้ยเป็นชุดตรวจซึ่ง ใช้ในห้องแลบนะครับไม่ได้วางขายทั่วไป อันนี้เป็นชุดตรวจแรกนะครับชื่อแลมนะครับชุดตรวจที่2เนี่ยเป็นชุดตรวจ ELISA นะครับ ELISA โดยทั่วไปเนี่ยก็คือจะเห็นเป็นถาดพลาสติกเล็กๆที่มีหลุมคล้ายๆขนมครกนะครับเยอะแยะเลยนะครับ แล้วไอชุดตรวจแบบนี้มันก็คือเราจะสร้างแอนติบอดีซึ่งจำเพาะกับโควิดฉะนั้นเอาไว้ตรวจได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ใช้การได้ดีนะครับกำลังขออนุมัติผ่านอย.อยู่นะครับอันนี้เป็นชุดตรวจที่2ของเรานะครับชุดตรวจที่3เนี่ยเป็นชุดตรวจที่เป็นรูปแบบที่คุ้นตากันที่สุดแล้วครับชื่อว่า strip test นะครับก็คือชุดตรวจคล้ายๆตรวจการตั้งครรภ์ที่เราเห็นนะครับเวลาใช้งานก็หย่อนสารที่ต้องการตรวจนะครับอาจจะเป็นสารคัดหลั่งมาจากน้ำมูกน้ำลายหรือเลือดแล้วแต่การออกแบบนะครับก็ลงไปในชุดตรวจแล้วชุดตรวจก็จะมีตัวแอนติบอดีซึ่งทำปฏิกิริยาด้วยนะครับถ้ามีเชื้อโรคอยู่มีไวรัสอยู่เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น2ขีดแต่ถ้าไม่มีเนี่ยมันขึ้นขีดเดียวไอ้ขีดเดียวเนี่ยคือเป็นขีด control นะครับควบคุมว่าชุดตรวจนี้ทำงานได้จริงแล้วตรวจสอบจริงๆอยู่นะครับคือถ้าไม่มีขีดเดียวเราไม่รู้มันใช้งานได้หรือเปล่าเวลาหยอดลงไปปุ๊บเนี่ยเราจะสงสัยว่าเอ๊ะตรวจไม่เจอเพราะมันใช้งานไม่ได้หรือว่ามันใช้งานได้ก็เลยตรวจไม่เจอแต่พอตรวจทุกครั้งแล้วมีขีด1ขีดขึ้นเราก็มั่นใจได้นะครับแต่ว่าถ้ามีเชื้ออยู่เป็น
ค่ะ
positive เนี่ย ได้ผลตรวจเป็นบวกเนี่ยมันก็จะขึ้น2ขีดก็เป็น strip test นะครับ ชุดตรวจ2อันแรกที่เล่าไป LAMP กับ ELISA เนี่ยก็เป็น biotech ของสวทช.เป็นคนทำแต่ strip test เนี่ยจะเป็น nanotech ของสวทช.เป็นคนทำนะครับ ชุดนี้ก็เพิ่งผ่านอย.มาสดๆร้อนๆเองครับ
อืม
แต่ก็ทั้ง3ชุดที่พูดมานะครับทั้ง LAMP ทั้ง ELISA ทั้ง strip test เนี่ย เป็นชุดตรวจซึ่งใช้ในห้องแลบเท่านั้นนะครับถามว่าเราไม่ทำชุดตรวจ ATK Antigen Test Kit ที่วางขายในท้องตลาดเลยเหรอ ทำครับทำอยู่นะครับความยากลำบากในการทำสูงกว่าอีกนิดหนึ่งนะครับ หวังว่าจะเสร็จในเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ส่งขออนุมัตินะครับฉะนั้นชุดตรวจสรุปนะครับโดยสรุปเรามีชุดตรวจถึง3แบบด้วยกันแล้วก็ผ่านอย.ไปแล้ว2แบบแล้วก็มีบริษัทผู้ผลิตเรียบร้อยนะครับก็ใช้งานกันอยู่ว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาถึงประเด็นของวัคซีนนะครับ มาถึงวันนี้เนี่ย
<chuckles>
เรื่องวัคซีนเนี่ยคนไทยคุ้นเคยแล้วนะฮะ ทีนี้ประเด็นที่ตอนนี้เป็นห่วงกังวลกันนะครับก็คือว่า วัคซีนชุดแรกไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามที่ออกมาเนี่ยมันประสิทธิภาพในการป้องกันเนี่ยมันลดลงเนื่องจาก มันออกแบบ กับไอตัวไวรัสตั้งต้นที่สมัยที่ระบาดแรกสุดที่อู่ฮั่นเลยนะครับ หรือว่าเป็นสายพันธุ์ที่พบที่อังกฤษ ก็เป็นไวรัสซึ่งสายพันธุ์ที่เจอแรกๆนะครับทีนี้ปัญหาก็อย่างที่ทราบกันนะครับผมว่าทุกคนคงเคยได้ยินในสายพันธุ์เดลต้าเนี่ย ประเด็นก็คือว่ามันกลายพันธุ์ไปถึงจุดหนึ่งซึ่งมันระบาดได้ง่ายขึ้นนะครับมีความสามารถในการติดต่อจากคนสู่คนเนี่ยแล้วแถมยังทำให้มีอัตราการป่วยแล้วก็เสียชีวิตสูงกว่าด้วยก็เลยทำให้คนกังวลนะครับ แล้ววัคซีนเนี่ยที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้ก็เป็นแบบฉีดทั้งนั้นนะครับจริงๆวัคซีนเนี่ยมันมีสารพัดรูปแบบเลยนะครับฉะนั้น วัคซีนแบบหนึ่งซึ่งสะดวกดีนะครับคือวัคซีนพ่นจมูกแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากทางหลักเส้นทางหลักในการติดโรคโควิด -19 เนี่ยคือการผ่านทางจมูกนะครับฉะนั้น ถ้าเราสามารถผลิตวัคซีนซึ่งเข้าทางจมูกได้โดยตรงเนี่ยไม่ต้องไปผ่านกระแสเลือดหรือกล้ามเนื้อเนี่ยก็น่าจะออกฤทธิ์ได้ดีนะครับช่วยปกป้องปอดของเราได้ดีขึ้นก็ทางสวทช.ก็ทำอยู่หลายแบบนะครับวัคซีนรวมทั้งแบบพ่นจมูกด้วยซึ่งเพิ่งแถลงข่าวไปไม่นานนะครับว่าเราประสบความสำเร็จ ในสัตว์ทดลองนะครับอย่างสูงนะครับคือได้ผลดีมากนะครับ ทีนี้ทีมวิจัยไวรัสวิทยาแล้วก็เซลล์เทคโนโลยีของไบโอเทคเนี่ยก็ตั้งแต่ เริ่มรู้ข่าวว่ามีโควิดระบาดนะครับตั้งแต่ต้นปี 2563 เนี่ย หลังจากได้ข้อมูลเนี่ย ตัวรหัสพันธุกรรมของโควิด -19 ตัวเชื้อนะครับชื่อว่า SARS-CoV-2 เนี่ยซึ่งทำให้เกิดโรคโควิด -19 เนี่ย นักวิจัยของเรานะครับดร.อนันต์จงแก้ววัฒนาเนี่ย ก็นำทีมนะครับพยายามจะเริ่มงานของเราได้เร็วที่สุดยังไงนะครับฉะนั้นวิธีการเริ่มที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือเอาตัวรหัสพันธุกรรมของนักวิทยาศาสตร์ชาวจีนเนี่ยเอามา สังเคราะห์นะครับสร้างตัวโปรตีนของส่วนที่เป็นหนามนะครับเรียกว่าสไปค์นะครับบางคนอาจจะเคยได้ยินแล้วเราก็ พัฒนาสร้างสารพันธุกรรมตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่า ตอนที่มันเริ่มระบาดใหม่ๆเนี่ย บ้านเรายังไม่ได้ระบาดเยอะนะครับการที่จะ ได้ตัว เชื้อจริงๆเนี่ยมาทดลองเนี่ยก็ไม่ง่ายนะครับเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองได้เชื้อมาแล้วเนี่ยการทดลองก็ลำบากนะครับต้องใช้ห้องความปลอดภัยสูงนะครับที่เป็นที่เขาเรียกว่า BSL 3 นะครับ แต่ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ย เราสามารถทำแลบในห้องซึ่งไม่ต้องใช้ความปลอดภัยสูงขนาดนั้นนะครับเป็น BSL 2 ได้นะครับโดยการที่เรา สังเคราะห์เอาเฉพาะโปรตีนหนามออกมาซึ่งกระบวนการแบบนี้ทำให้เราเป็นโรคไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ในแลบทั่วไปได้นะครับฉะนั้นก็ทดลองทำหลายแบบเลยนะครับแต่ปรากฏว่า พอถึงวันนี้เนี่ยแบบที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมี2แบบนะครับ ทีมไวรัสวิทยาของเราเนี่ยเดิมเนี่ยเราทำวัคซีนของไวรัสในสุกรนะครับในหมูนะครับแต่ว่าด้วยการดัดแปลงเทคนิคนิดเดียวเราก็สามารถเอามาทำเป็นวัคซีนในคนได้แล้วนะครับทีนี้ เล่ารายละเอียดเพิ่มอีกนิดนึง
ค่ะ
เกี่ยวกับ วัคซีนซึ่งใช้แบบพ่นจมูกเราทำมาสองแบบนะครับเป็นพ่นจมูกเหมือนกันแต่ว่า มีที่มาที่ไปต่างกันนะครับตัวแรกเนี่ย เรียกว่าเป็น adenovirus base นะครับ adenovirus เนี่ยเป็นไวรัสที่ทำให้เราเป็นหวัดฉะนั้นไวรัสกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เรารู้จักกันดีนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรที่ร้ายแรงนะครับเราใส่สารพันธุกรรมเข้าไปในอะดีโนไวรัสเนี่ยทำให้มันสร้างโปรตีนหนามขึ้นมาฉะนั้นเวลาใส่เข้าไปในร่างกายเราเนี่ย ร่างกายเราก็จะเห็นตัวหนามแล้วพอเวลาไปเจอกับตัวไวรัสที่ทำให้เกิดโรคโควิด -19 เนี่ยจะจำตัวหนามได้แม้ว่าจะเป็นไวรัสคนละชนิดนะครับ ชนิดที่2เนี่ยเป็น influenza base นะครับคือเอาไวรัสซึ่ง ทำให้เกิดโรคไข้หวัดใหญ่นะครับแล้วก็ทำแบบเดียวกันนะครับเอายีนซึ่งสร้างหนามโปรตีนเนี่ยใส่เข้าไป ฉะนั้น มันก็จะเป็นไวรัสไข้หวัดใหญ่ชนิดหนึ่งซึ่งมีหนามโปรตีนแบบเดียวกับตัวไวรัสที่ก่อโควิด -19 สามารถเอามาใช้เป็นวัคซีนได้นะครับฉะนั้นเราจะมี2ชนิดนะครับด้วยกัน adenovirus base กับ influenza base นะครับ ตอนนี้ เราทดลองในสัตว์ทดลองผ่านไปเรียบร้อยแล้วขั้นต่อไปเนี่ย ก็จะทดลองกับ มนุษย์นะครับเป็น clinical trials ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มนะครับในเร็ววันนี้นะครับถ้าก้าวหน้าได้ดีนะครับเราก็จะได้วัคซีนชนิดพ่นจมูกซึ่งจะสะดวกมากนะครับมันจะตัดปัญหาสารพัดสารพันที่เราเจออยู่ตอนนี้เลยนะฮะต้องไปลงทะเบียนต้องไปเข้าคิวคนฉีดต้องมีความชำนาญอะไรพวกนี้มันตัดปัญหาไปได้เยอะเลยนะครับอันนี้ก็เบื้องต้นนะครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่คุณผู้ฟังก็ได้รับทราบความรู้เกี่ยวกับงานวิจัยของสวทช.กับอาจารย์มากมายนะคะทั้งเรื่องชุดตรวจกับวัคซีนพ่นจมูกที่มี2แบบที่อาจารย์ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะพักฟังสิ่งดีๆจากรายการสักครู่กลับมาพบกันใหม่ในช่วงต่อไปค่ะ
หลังจากที่มีการอนุญาตให้ประชาชนสามารถใช้ชุดตรวจหาเชื้อโควิด -19 หรือ Rapid Antigen Test Kit ได้เองนั้น อย.ขอแนะนำการใช้และข้อควรระวังเพื่อจะใช้งานได้อย่างถูกต้อง ชุดตรวจหาเชื้อโควิด -19 ที่สามารถหาซื้อมาใช้เองนั้น ต้องได้รับการอนุญาตจากอย.โดยชุดตรวจประเภทนี้จะจำหน่ายในสถานพยาบาล หน่วยงานของรัฐ และร้านขายยาที่มีเภสัชกรเท่านั้น ชุดทดสอบจะประกอบไปด้วย คู่มือหรือเอกสารกำกับการใช้งาน ตลับทดสอบหาเชื้อโควิด -19 หลอดใส่น้ำยาสกัดเชื้อและฝาหลอดหยด การเก็บตัวอย่างหรือไม้สวอป สำหรับวิธีเก็บตัวอย่างจะเก็บจากโพรงจมูกหรือน้ำลาย ซึ่งผู้ใช้ควรศึกษารายละเอียดขั้นตอนวิธีการทดสอบ การแปลผลจากคู่มือหรือเอกสารกำกับก่อนเริ่มทำการทดสอบ ซึ่งการเก็บตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้ผลการทดสอบผิดพลาดได้ ข้อควรระวัง ต้องเก็บรักษาในอุณหภูมิที่กำหนดก่อนนำมาใช้งาน ตรวจสอบวันหมดอายุ เตรียมพื้นที่สำหรับใช้ทดสอบให้สะอาด อย่าเปิดหรือฉีกซองที่บรรจุตลับทดสอบจนกว่าจะเริ่มทำการทดสอบ อ่านผลตามเวลาที่กำหนด เพราะการอ่านผลเร็วหรือช้าเกินไปอาจเกิดความผิดพลาดได้ ไม่นำอุปกรณ์หรือตลับทดสอบมาใช้ซ้ำ นำชุดทดสอบที่ทดสอบแล้วพร้อมอุปกรณ์แช่น้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วแยกใส่ถุงปิดให้มิดชิด ทิ้งลงถังขยะติดเชื้อ ล้างมือให้สะอาดภายหลังทำการทดสอบ กรณีผลทดสอบเป็นบวก ให้แจ้งหน่วยบริการสุขภาพใกล้บ้านที่ติดต่อได้ แยกกักตัวออกจากผู้อื่นและสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา สังเกตอาการวัดอุณหภูมิ ถ้ามีอาการให้ติดต่อขอเข้ารับการรักษา แจ้งผู้ใกล้ชิดให้ทราบความเสี่ยงจากการสัมผัส กรณีผลทดสอบเป็นลบ หากเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูง อาจอยู่ในระยะฟักตัว ควรทำการแยกกักตัว และทดสอบซ้ำภายใน 3-5 วัน แต่หากผลทดสอบออกมาเป็นลบ ก็ขออย่าให้ชะล่าใจ เพราะเชื้ออาจอยู่ในช่วงระยะฟักตัว หากรู้ตัวว่ามีความเสี่ยงควรแยกกักตัว และปฏิบัติตามมาตรการของรัฐบาลอย่างเคร่งครัด เพื่อลดโอกาสในการแพร่เชื้อสู่คนรอบข้างต่อไป ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพในประเด็นงานวิจัยไทยสู้ภัยโควิดเรายังอยู่กับอาจารย์ดร.นำชัยชีววิวรรธน์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์สื่อและผลิตภัณฑ์สวทช.และบรรณาธิการอำนวยการนิตยสารสารวิทย์เริ่มต้นช่วงที่ 2 นี้นะคะอยากให้อาจารย์บอกคุณผู้ฟังนะคะในส่วนของการสังเคราะห์สารตั้งต้นผลิตยาฟาวิพิราเวียในระดับห้องปฏิบัติการที่ทางนักวิจัยไบโอเทคของสวทช.ทำได้สำเร็จเกิดประโยชน์อะไรขึ้นบ้างคะอาจารย์
ผมเองได้เคยคุยกับนักวิจัยนะครับได้สัมภาษณ์ก็เห็นความสำคัญของงานนะครับ นักวิจัยคือดร.เภสัชกรนิติพลศรีมงคลพิทักษ์เนี่ยเป็นนักวิจัยอยู่ใน ทีมวิจัยการออกแบบแล้วก็วิศวกรรมชีวโมเลกุลขั้นแนวหน้านะครับของ Biotech สวทช. งานวิจัยเนี่ย มันเริ่มจากอย่างที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นนะครับว่าการรับมือกับโรคโควิด -19 เนี่ยซึ่งเป็น pandemic เนี่ยเป็นโรคระบาดใหญ่ไปทั่วโลกเนี่ย เราโชคดีกว่า100 ปีที่แล้วมากถึงวันนี้เราสามารถทำชุดตรวจได้เรามีเทคโนโลยีเรามีความรู้เราสามารถสร้างวัคซีนได้และ ก็สร้างยาได้นะครับทีนี้ปัญหาของยาเนี่ย ปกติยามันใช้เวลาผลิตนานมากนะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณเฉลี่ย10 ปีนะครับแต่ว่าในยามหน้าสิ่วหน้าขวานนะครับเผชิญกับเหตุโรคระบาดใหญ่แบบนี้เนี่ย จะใช้เป็น10 ปีก็ไม่เหมาะนะครับแค่ปีเดียวก็แย่แล้วนะฮะจะรู้สึกว่าช้าแล้วนะครับฉะนั้นตั้งแต่ตอนที่มีข่าวการระบาดใหม่ๆเนี่ย นักวิจัยเรานะครับแต่ละคนก็จากความรู้ที่มีอยู่เราก็ พยายามจะคิดว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างนะครับดร.เภสัชกรนิติพลแกก็มองว่า เรื่องยาเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าจะทำได้
ค่ะ
โดยความสามารถของนักวิจัยของเรานะครับ ตอนที่เริ่มงานของเราเนี่ย การระบาดในประเทศยังมีน้อยนะครับแม้กระนั้นนักวิจัยเราก็ตระหนักดีนะครับว่าเหตุการณ์มันอาจจะเลวร้ายลงได้แล้วก็ยาเนี่ยปัญหาสำคัญของยานะครับในช่วงที่มี pandemic แบบนี้ก็คือ แต่ละประเทศเนี่ยก็เจอโรคแบบเดียวกัน ถ้ามียาอะไรที่พอใช้ได้เนี่ยทุกประเทศก็จะต้องมีสต็อกพยายามจะสต็อกยาไว้ใช้นะครับฉะนั้นโอกาสที่จะมียา ส่งออกไปยังประเทศอื่นๆเนี่ย มีสต็อกเก็บในประเทศอื่นเนี่ยเป็นเรื่องยากนะครับฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าทำยังไงเราถึงจะมียาซึ่งสำคัญและจำเป็นและรู้แน่ๆว่ามันช่วยโรคได้นะครับ อย่างในข่าวเนี่ยถ้าได้ตามข่าวกันแรกๆเนี่ยมีการพูดถึง สารหรือยาสารพัดสารพันนะครับว่าช่วยได้อย่างเช่น ยารักษาพยาธิบางชนิดนะครับซึ่งก็ช่วยไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผลการทดลองมันออกมาเรื่อยๆนะครับ บางครั้งเนี่ย ยามัน แสดงผลเบื้องต้นในกลุ่มเล็กว่าช่วยได้แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วพอกลุ่มใหญ่ขึ้นมีการทดลองรัดกุมมากขึ้นนะครับก็จะเห็นว่ามันช่วยไม่ได้นะครับ ทีนี้ ทางนักวิจัยก็ทำการบ้านนะครับค้นข้อมูลนะครับดูว่าตัว ไหนพอจะเป็นความหวังได้แล้วก็ในประเทศไหนก็ใช้กันบ้างก็พบว่าตัวหนึ่งซึ่งใช้ได้ดีนะครับสำหรับผู้ป่วยซึ่ง ยังไม่ได้อาการหนักนักนะครับ เริ่มเป็นใหม่ๆแล้วถ้าใช้ได้ทันทีตามโดสเนี่ยจะช่วยให้กลับมาฟื้นตัวได้เร็วมากก็คือยาชื่อว่า ฟาวิพิราเวียนะครับยาตัวนี้ก็เป็น ตัวหนึ่งซึ่งใช้ได้ดีในกรณีนี้เดิมฟาวิพิราเวียเนี่ย ไม่ได้คิดค้นเพื่อใช้กับโควิด -19 นะครับเดิมใช้กับ ไข้หวัดใหญ่นะครับแต่ปรากฏว่าก็มีหลายคนที่ได้ไปขนาดที่ต้องติดไอ้โรคโควิด -19 นะครับแล้วผลคือเฮ้ยมันช่วยได้นะครับมันช่วยได้ก็เลยกลายเป็นตัวเลือกหนึ่งของนักวิจัยของเรานะครับทีนี้ เวลาผลิตยาเนี่ย คนทั่วไปอาจจะไม่ทราบนะครับมันมีส่วนประกอบสำคัญของยาเนี่ยที่เรียกว่า API นะครับ Active Pharmaceutical Ingredient หรือตัวยาเรียกว่าเป็นตัวสารออกฤทธิ์ในยานะครับกับอีกส่วนหนึ่งเพื่อทำให้ยามันใช้งานได้สะดวกนะครับก็คือเป็นพวกแป้งหรือน้ำตาลหรืออื่นๆนะครับในกรณียาเม็ดก็อาจจะเป็นแป้งหรือน้ำตาลหรือกรณีของ ยาน้ำก็อาจจะเป็นน้ำหรืออาจจะต้องเป็นตัวทำละลายตระกูลแอลกอฮอล์บางอย่างแต่ตัว API หรือสารออกฤทธิ์เนี่ยปกติใช้นิดเดียวและตัวนี้เป็นหัวใจนะครับขั้นตอนที่1ก็คือการหา การสังเคราะห์การสร้างไอตัว API นะครับสารออกฤทธิ์ขั้นตอนที่2ก็คือทำสูตรยา formulate นะครับเอาไอตัวสารออกฤทธิ์ API เนี่ยไปผสมกับแป้งหรือน้ำตาลหรือน้ำแล้วแต่นะครับนักวิจัยเราก็มีความจำเป็นต้องสังเคราะห์พวกสารออกฤทธิ์นะครับทางเภสัชกรรมหรือ API ตัวนี้ ดร.นิติพลบอกว่า พอทำไปแล้วเนี่ยที่น่าสนใจก็คือ เราสามารถ หาวิธีการผลิตฟาวิพิลาเวียแบบใหม่ได้นะครับคือวิธีการผลิตยาตัวเดียวกันได้ API เหมือนกันเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องใช้1วิธีเท่านั้นมันมีหลายวิธีถ้าเราใช้วิธีเดียวกับคนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะผลิตเราก็ต้องไปจ่ายตังค์ซื้อค่าสิทธิบัตรเข้ามาถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเราคิดวิธีผลิตขึ้นใหม่โดยเรารู้แล้วว่าตัว API สุดท้ายหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเราก็สามารถผลิตของเราเองได้โดยไม่ไปติดสิทธิบัตรนะครับก็ผลิตได้ดีนะครับเบื้องต้นก็ทดสอบฤทธิ์นะครับในหลอดทดลองก็เหมือนกับ ยา ฟาวิพิราเวียของเจ้าอื่นที่เขาผลิตได้นะครับคุณสมบัติใกล้เคียงกันนะครับตอนนี้เลยได้รับทุนจากองค์การเภสัชกรรมนะครับเราได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีให้องค์การเภสัชกรรมอยู่นะครับเพื่อเอาไปขยายขนาดกระบวนการพวกนี้นะครับต้องใช้เวลาในการ trial and error นะครับทดลองนะครับลองผิดลองถูกเพราะว่า เรามีวิธีการคร่าวๆแต่ว่าถึงเวลาทำจริงเนี่ย ไม่มีใครบอกได้ว่าต้องทำสเต็ป1 2 3ยังไงนะครับมันต้องทดลองลองผิดลองถูกดูนะครับซึ่งตอนนี้ ทีมนักวิจัยของเราก็ได้ลองกระบวนการขั้นตอนเหล่านี้อยู่นะครับในระดับ Pilot Scale กับทาง องค์การเภสัชกรรมนะครับ แล้วก็ข่าวดีก็คือวิธีการสังเคราะห์ API ฟาวิพิลาเวียแบบใหม่ของเราเนี่ยเราจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นข้อดีต่างๆที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะมียาเป็นสต็อกของเราเองเราผลิตเองได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะขาดแคลนนะครับ ก็เป็นเรื่องดีของประเทศครับที่เราจะมีโอกาสที่จะได้มียาที่เราผลิตใช้เองครับ
ค่ะก็นับเป็นความโชคดีของคนไทยนะคะอาจารย์ที่ทางสวทช.มีงานวิจัยดีๆเพื่อนำมาสู้ภัยโควิด -19 มาถึงช่วงท้ายนี้อาจารย์บอกช่องทางที่คุณผู้ฟังทางบ้านจะติดตามผลงานวิจัยดีๆจากทางสวทช.ค่ะ
ตัวแหล่งเผยแพร่หลักของเราเนี่ยจะเป็นเว็บไซต์ของเรานะครับ เว็บไซต์เราก็ nstda.or.th นะครับ อีกแหล่งหนึ่งซึ่งใช้เป็นหลักก็คือเป็น Facebook Fanpage นะครับ NSTDA สวทช. อันนี้ก็เป็นแหล่งซึ่งเราเผยแพร่ข้อมูลตลอดเวลาท่านสามารถไปติดตามได้นะครับ
ค่ะช่วงท้ายนี้นะคะอาจารย์มีอะไรที่อยากจะฝากคุณผู้ฟังทางบ้านเพิ่มเติมไหมคะโดยเฉพาะช่วงโควิด -19 นี้ค่ะ
เรื่องการป้องกันตัวเนี่ยผมว่าทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะครับมาตรการทางสังคมก็จำเป็นต้องทำแบบเดิมนะครับจนกว่าว่า คนมีภูมิกันเยอะแยะแล้วเป็นส่วนใหญ่นะครับก็มาตรการสังคมล้างมือใส่หน้ากากระยะห่างนะครับ
สำหรับรายการในวันนี้นะคะก็ได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับงานวิจัยที่สำคัญของทางสวทช.ในเรื่องทั้งชุดตรวจนะคะวัคซีนแบบพ่นจมูกและเรื่องยาฟาวิพิราเวียนะคะสุดท้ายดิฉันต้องขอขอบคุณทางอาจารย์ดร.นำชัยชีววิวัฒน์ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์สื่อและผลิตภัณฑ์สวทช.บรรณาธิการอำนวยการนิตยสารสารวิทย์เป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับงานวิจัยไทยสู้ภัยโควิดในวันนี้ค่ะขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณครับ
สำหรับกิจกรรมการร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์สามารถติดตามคำถามและร่วมสนุกตอบคำถามเพื่อชิงรางวัลสุดพิเศษได้ที่เพจ Facebook FDApeople คำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่ายาฟาวิพิราเวียสามารถช่วยรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ได้จริงหรือไม่ยาฟาวิพิราเวียสามารถช่วยรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ได้จริงหรือไม่ตอบเข้ามากันเยอะๆนะคะอย่าลืมติดตามข้อมูลสาระดีๆกับรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพกันต่อในตอนหน้ารับรองมีเรื่องราวดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่องทางการสื่อสารอย่างเป็นทางการ ที่จะทำให้คุณทราบข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจบนโลกออนไลน์ หากไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารที่สำคัญ เพียงแอดไลน์ Line @FDA ไทยได้เลยครับ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการอย.กับผลิตภัณฑ์สุขภาพผลิตรายการโดยคณะทำงานภาคประชาชนสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข ท่านสามารถติดตามรับฟังได้ทุกวันพุธตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์มีความสุขสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังสวัสดีครับ